คุณจะได้รักแท้ ถ้ารู้สิ่งนี้นะคะ นั่นคือการที่เราอะมีจิตใจที่นิ่งนะคะ แล้วก็รู้ว่าธรรมชาติเป็นยังไงนะคะ นั่นคือการที่เราอะไปนั่งสมาธินะ เออ บางคนอาจจะแบบอุ้ยนั่งสมาธินะ การที่เรานั่งสมาธิเนี่ย เรานะคะจะมีจิตใจที่นิ่ง แล้วก็มีสติมากขึ้น เข้าใจธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ เวลาที่เรามีความรักน่ะ เราจะไม่ได้อยากไปครอบครองสิ่งนั้น หรือผู้ชายคนนั้นแล้วนะคะ เรามีความรักต่อเขาด้วยการที่เรามีรักบริสุทธิ์นะคะ เราเนี่ยจะไม่อยากไปครอบครองคนคนนั้นหรือสิ่งของนั้นๆ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรักแล้วเราเราอยากจะแบบครอบครองคนนั้นจังเลยนะ โอ๊ยเป็นของฉันสักทีเหอะ เป็นของฉันคนเดียว ถ้าเป็นไปได้เนี่ย จะเก็บผู้ชายคนนั้นไว้ในห้อง แล้วไม่ให้เขาออกไปไหน เพื่อไม่ให้คนอื่นเจอ แล้วเขาจะเปลี่ยนใจจากคุณ อันนี้แหละ คือคุณอะมีสารกลัว นั่นก็คือสารคอร์ติซอลนะคะ คุณกลัวจะสูญเสียเขา คุณกลัวว่าเขาจะมีคนใหม่ คุณระแวง และที่สำคัญคุณอยากจะครอบครองเขาด้วย อันนี้ ผู้ชายจะอึดอัดนะคะ แล้วไม่ว่าใครก็ตาม เขาจะไม่อยากจะอยู่กับคุณนะ เออ แต่ถ้าเราอยากจะมีความรักแท้ นั่นคือความรักที่แบบบริสุทธิ์นะคะ เราอะไม่จำเป็นต้องแบบครอบครองเขา หรือไม่จำเป็นต้องบังคับให้เขาเนี่ยมารักฉันสิ มารักฉัน ฉันเนี่ยรักเธอ เธอต้องรักฉันด้วยนะ เราส่งพลังงานรัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะตอบรับกลับมาเท่าไหร่ก็ตาม เราไม่ได้ไปคาดหวังเลย เพราะเรารักเขาในแบบที่เขาเป็น ทั้งด้านดีและไม่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่คนนั้นอะทำผิดพลาดในด้านที่ไม่ดี จงรู้ไว้เลยว่าเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจ นะคะ อันเนี้ย คือรักแบบไม่ต้องครอบครองเขานะคะ รักด้วยใจ รักในแบบที่เขาเป็นอะ แล้วคุณจะค้นพบรักแท้นะคะ คือรักจากเนื้อแท้ของหัวใจมาเลยนะ อ่ะ เพราะเรานะคะไม่ได้เอาจิตน่ะ ไปจดจ่อในสิ่งที่เราอยากจะได้ เราเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น เราใช้ชีวิตตามโฟลว์ไหลโฟลว์ตามน้ำ เราไม่ฝืนกฎธรรมชาตินะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครฝืนกฎธรรมชาติน่ะ คุณจะเหนื่อยแล้วคุณจะทุกข์ใจมาก เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปครอบครองใครทั้งนั้น แต่เรามีความรักต่อคนนั้นน่ะ ด้วยใจบริสุทธิ์นะคะ